สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับเราก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่า She Love to Smile นะครับก็เป็นเกมผีที่ผมหามาได้เมื่อวานต่อจากเกมที่ชื่อว่า Sad Satan นะครับหรือว่าซาตานเศร้าไอ้นี่ก็วิ่งไม่เลิกเลย
One eternity later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะเพิ่งไม่พี่จะไม่พูดนะฉันอยู่ที่ไหนโอเคได้ไปกันเถอะฉันอยู่ที่ไหนไปกันเถอะครับโอ้โหหรือเปล่ามีคนมากมายจะแม่งมืดจัดเลยซ่อนได้ไหมซ่อนใต้โต๊ะได้ไหมไม่ได้ช่างแม่งหาของเอาก็แล้วกันเออเออ some door should never be open บางประตูมันไม่ควรถูกเปิดประตูไหนก็น่าจะมีประตูบางประตูที่มันไม่ควรถูกเปิดจริงๆหรือเปล่าไปเถอะดาเราเสียเวลาตรงนี้แม่งเหมือนดอเลยดอลล่าทุยโอ้ยรู้ชะตากรรมเลยเว้ยแม่งห้องมืดๆนี่ไม่น่าไปเลยเออแม่งติดฮือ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 อากาศบ้าเลยพี่ว่ามันน่าจะร่วงเองไม่ได้อาจจะเกิดจากแผ่นดินไหวนะครับหรือเปล่าห้องควบคุมเหรอลองไปเปิดดิแม่งกลัว jump scare มากเลยเปิดเอ้ย The door locked. I need to find uh, the control room key. It it อะไรวะอย่าอ่านไม่ทันเลยแม่งจะหายไปแล้วหากุญแจนรกนะครับทุกคนเนาะแม่งต้องมาหากุญแจอีกแค่เดินเฉยๆก็ปวดขาละเจอแล้วกุญแจนรกนึกว่ากุญแจแกนนี่บ้าคังไปกันเถอะไม่มี jump scare ใช่ไหมไม่น่าจะมีหรอกโทษนะแม่ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วมีปุ่มสีเขียวหนึ่งอะที่บีช็อตอะไรออกอะไรหาทางออกใช่อ๋อใช่หาทางออก Oh shit เฮ้ยไม่ตกใจโอ้จิตตกเลยเออจิตตกเลยแม่งโดนดุ้งหนึ่งละมันน่าจะมีหลายดุ้งอยู่นะเกมนี้จำไม่ผิดโอ้ประตูโล่งๆมันที่มันไม่ควรจะเปิดประตูที่มันไม่ควรจะเปิดโอ้ shit
ก็ติดภาพนี้ไง
เดี๋ยวดูดปากแม่งเลย ปากดำดำ โอ้ย ตุ๊กตาอีกแล้ว อุ๊ย เผลอพูด behind you คนตีละ คนตีละ ข้างหลังคุณ ทำไมมันมีอะไร เอ้ย โย โย โอ้ shit อย่านะ นั่ง อย่านะ แม่งเอ้ย โย
อยู่นิ่งๆก่อน
โย โย ได้อยู่นิ่งๆนะ อ่าโอเค เปิดละดะ เกมเป็ดเอ้ย อุ้ย แม่งหลุดหลายคำละ เดี๋ยวผมจะไปเซ็นเซอร์คำที่หลังครับ ดูดปาก ดูดนม หิวนมจังเลย ดูดนม ดูดนมหุ่น หิวนม โอ้ย อย่าปิดไฟเด้อนี่ น่ากลัว โย่ เจอห้องดีๆสักที โย่ มีตุ๊กตานอนอยู่ ไม่ใช่ตุ๊กตามันหุ่น
I can
ว้าว ภาพจาก เอ่อ ยู เอส เอ นะครับทุกคน โอ้ shit
ห้องนี้ไม่ค่อยน่าไว้ใจ
โอ้แม่งพูดคำหยาบไปละ
ห้องนี้ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่
ห้องนี้แม่งไม่น่าไว้ใจเลยนะทุกคน เราก็จะช่างหัวแม่ง
แอบแอบใต้ตู้
เพราะว่ายังไงเราก็ต้องโดนอยู่แล้วนะครับ โย โย โย
พี่แอบใต้ตู้ก่อน
สปันบ๊อบ สปันบ๊อบเวอร์ชันหลอน เสียงมัน เสียงมันแปลกๆ
เดิน
โย่ danger นะ
เฮ้ยตรงนี้
เออ
ทำไมเขาไม่ให้กล่อง
เดี๋ยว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 แล้วไอ้สปันบ๊อบหัวโล้นไปไหนปะ สปันบ๊อบดูดยา
มัน
เฮ้ย ทำไมมันมืดๆงี้ มันไม่น่าไปเลย เดี๋ยวสำรวจตรงอื่นกัน ไปใส่รหัสกันเลยนะครับทุกคน โอ้ย อุ๊ย มีหุ่นด้วย มาทำไม
เราเป็นเพื่อนเราไง
ได้มา
อยู่บนหัวพี่อะฮ่า เออนี่ไง
เฮ้ย ห้าสามสองสี่ห้าห้า
ห้าสามสองสี่ห้า
เดี๋ยวเพิ่ง ฉันจะใส่เครื่องคิดเลขกันกลัวลืม กลัวเจอ jump scare แล้วสติหลุดหายไปเลย เอาหาย
อยู่นิ่งๆก่อน
คนมากมายใช่ไหม โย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  เป็นเจ้านะ ห้าสามสองสี่ห้า สี่ห้าห้า โย รอดแล้ว โอ้ shit warp ทำไม เออ เจอประตู exit นรกเปรต
โอ้ย
ออก โอ้ shit มันโดนล็อกไปอยู่นี่มา
ล็อกอะไรล่ะไม้
เออ โดนไม้ทับอยู่
เออทำไมถ้าเป็นชีวิตจริงเราช่วย
โย โย่ what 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 what
ถ้า เป็นชีวิตจริงเราช่วยเอาไม้
เอาพูดทำไม โอ้ shit กล่องเยอะอย่างนี้น่าจะมี Lamborghini อยู่สักกล่องหนึ่งอะดูทรงละ Lamborghini นะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ หกศูนย์หกสองหนึ่งอ่ามี quest อีกละ หกศูนย์หกสองหนึ่งหกศูนย์หกสองหนึ่ง ทำไมมันมืดจังวะ I can turn on the light in here. I hope there are more
ศูนย์
ฉันหวังวะ โอ้ย อ่านไม่ทัน ไฟมันแดงๆนี่คืออะไร
อ่า
หกศูนย์อะ หกศูนย์หกสองหนึ่ง yes sir อะไรวะเนี่ย ผีวะเนี่ย เปิดไฟ jump scare ไหม มีผีไหมเนี่ย ไม่รู้ทรงเหมือนจะมีผีเลย ไม่กล้าไปเปิดเลย โอ้ย ห้อง ห้องครัวหรือห้องเชือดคนมันเนี่ย เปิดไฟ ปิดทำไม ใครมันปิดไฟในห้องวะเนี่ย ปิดทำไม เออ เปิดเลย เฮ้ย โอ้ยเนาะ อะไรหุ่นโง่ อ๋อตัวอ๋อตอนนี้มันปิดโอเค คนมาก มันมี jump scare ไหมนี่ โอ้โยโย่ตกใจที่เตียง warp มาประเด็น ทำไมห้องมันโล่งแปลกๆวะ ทำไมมันมันโล่งๆวะ ไม่น่าไว้วางใจเลย โอ้โยโย โยแผ่นดินไหว ดาวิ่งดาวิ่ง ดาไปซ่อนข้างหลังชั้นวางของ ดามาซ่อนข้างหลังโอเค อ๋อแผ่นดินไหวอ๋อแผ่นดินไหวอ๋อ ซ่อนอยู่หลังเบื้องหลังตู้ ก็ซิล่า ไททันเหรอ ตัวอะไรวะ แต่มันไททันเลย ไม่ใช่ไททันอะ เสียงมันก็ซิล่ามากกว่า ละแม่ง ไม่น่าจะมีอะไรละไว้ในหุ่นสามตัวโง่ๆน่ะ ตัวขาก็ไม่มี เอ้า ห้องเปลี่ยน เฉย ปีศาจมันกินบ้านไปหมดนี่ แล้วประตูอย่างเยอะ โอ้ย ประตูมันจะ โอ้ย โคตรดอเลยทีนี้ เอ้ยกว่าจะผ่าน ฮะ มัน ฮะ น่าจะหูฟังนะทุกคนนะ อย่าคิดลึกนะ W there somewhere อะไรคือ W there somewhere you were ฉันเป็น เป็นอะไรอะ I know รู้อะไรอะ เออ เรื่องของแก น่ากังวล ไม่ ไม่น่ากังวลเลยตอนนี้ ก็น่ากังวลอย่างเดียวคือ อุ้ย ว่ามาลานเฟดดี้ แดง เหลือง แดง ชมพู เหลือง ดำ แดง ชมพู เหลือง พูดอะไรมาเนี่ย แต่ what the fuck ชมพูแดง black oh ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่าฉัน โอ้ย โอ้โห ทางเดิน โอเค เราถึงห้องที่ไม่น่าเข้าด้วยเคมาละ มีบันไดอ่ะ รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง อ๋อ นี่ไงจะดัก โอ้ ไปได้ไหม ไม่น่าไปเลย ร่วงนี่คือจบเลยนี่ อ๋อ ร่วงไม่ตายนี่หว่า ก็ขึ้นบันไดแค่นั้น ของจริงขาหักแหละเฮ้ย เสียงมัน เสียงมัน Oh shit Oh shit อ๋อ ร่วง อ๋อ เรียกขวัญกลับมาแป๊บนึง โอเค มาละ โอเค ผมกลับมาแล้วนะคุณก็ โอเค เมื่อกี้ก็ดุ้งไปรอบหนึ่ง ดุ้งสองรอบละ สามแล้วมั้ง รหัสอีกแล้ว รหัสจากไหนอ่ะ ข้างหลังเหรอ อ๋อ นี่ไง โอ้ รหัสอย่างเยอะ สามศูนย์สามห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า ถูกไหม อ๋อ ถูก จำแปลว่าจำได้ จำดี ไม่ โอ้ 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 อย่านะ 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 ทางโล่งๆอย่างนี้หลบข้างๆดีกว่า ทางโล่งๆอย่างนี้หลบข้างๆปลอดภัยที่สุด โย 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 เกมยัง เออ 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 เกมยังไม่จบ คือ คุณเป็นผู้ชนะแล้ว โอ้ย ตอนจบก็บื้อซื่อมากเลยตอนนี้